ตรงนี้เขาเรียกอะไรนี่ ตรงนี้เขาเรียกอะไร
สะพานเลียวกินเคียว
สะพานเลียวกินเกี่ยว เสียงระฆัง นี่คือเรียกสะพานเลียวกินเจียวนะครับมีกระโดด จำด้วยนะครับ ก็ค่าผ่านประตูมาคนละ320 เยนนะครับ สูงขนาด สูงจริงๆ นะ คุณนายก็ชอบ ไอโกะก็ชอบ เห็นไหม ลึกนะครับลึกสูง สูงมากเลยอ่ะ สูงมากจับเฉยๆ จับ ถ่าย โอเค
ผมจะที่ไป <laughs> งับไหนเนี่ย ไม่เอาจะร้อนไง
มันเอาอันนั้นออกแล้วโยตะ ไม่มีกระจกแล้ว
แล้วตอนนั้นนี้
เนี่ยกระจกเนี่ยแต่ก่อนนี่
ว้า
แต่ก่อนเป็นกระจก
หน้ามืดอ่ะ สูงนะสูงสูง
ตอนนั้นกระจก
สูงแต่ก่อนมันเป็นกระจก คน มันเสียวอ่ะ นี่ ดู ว้าย เห็นไหม อู้ ไหน ฉันเสียวขา คุย
มันเงาละ
คล้ายๆเป็นไอ้ อะไรนะเป็นประตูน้ำนั่นนี่ มันเขื่อนเลยนะประตูน้ำมันเขื่อนเห็นไหม เว้ย มันมือจะ คือมือเสียออนเดี๋ยวดิฉันไม่เอาละ เอาจริง
携帯出すのが怖い。
ฮะ ที่ไหน วัว เห็นแต่เขาพูดกัน มาเจอละ เจอของจริงละ เดี๋ยวโชว์ ほら。どこ？あ、見ない。あ、ตอนนั้นเป็นกระจกเหรอ เออ เออเป็นกระจก มองเห็นบ่
เออมองเห็นเลยเหรอ
อุ่นเมียมึง
เอา
วินเนาะบนนี้ไปได้ไม่ได้ไม่ได้เนาะ
เออ
ไม่เอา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 แล้วไม่เอาแล้วเสียว ขา ขาคือชิลอยดิ เนาะขามันเป็นจะลอยเลยอ่ะ
โอ้สวิงไงครับ
อืม
มาได้ขึ้นมาแล้ว
นี่เดี๋ยวสลิงอ่ะ โอ้โห
แต่สมมติ มาอย่างมากเนาะ จัก ไม่ไปดักมา เสียเงิน
เสีย เสียเงิน เสียเงินสามค่าผ่านประตูเข้า3แฮก20คิดเป็นบ้านแล้วก็20 30 60 70นะ
80 บาท
80 บาท80 บาท อืม
เออ
ว้า
เออมองกระโดด
ว้า ว้าย อย่าเออ เออ
มองหันอ่ะมองเขากระโดดยนจีจำหมอ
เหรอ
ถ้ายอดหลายงาม
อืม
ถ้า
อืม
งาม
ที่สองของประเทศ ว่าเป็นไงอะตอนนี้สะพานแขวนเออ
เด้อ
งามนะ
แต่อันที่หนึ่งอยู่จังหวัดญี่ปุ่น เขียนไอ้
อืม
ไก่มันเบาไว้ให้นักท่องเที่ยวฝรั่งท่องเที่ยว
โอ้ อัน มาสมัยก่อนมันไม่ได้มาเที่ยวที่นี่ไม่ได้มาเลยนี่
เออ
มาเที่ยวนี่เจอหมดแล้ว
ไปรัศมี เกือบ1,000 โลแล้วสิ
อืม
เนี่ยมึงเนี่ยมึง
เออ เออ มันจะตกอีกสู ว้าเห็นบ่
ขนาดเขายังยันนะ
ย่านเด้อเนาะเว้ยเบื่อ เบื่อ เบื่อ คนขาลุก หามันแตกปัวลงไปตรงนี้ว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดู วิวสวย เห็นไหมพี่เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดูดูดู สูงขนาดเห็นไหมเออ อืม คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ
เราจำได้อยุตัวหลังผม
ไม่ยัง อ๋อมีระฆังเหรอ
ปัญญาบอกสั่น
เหรอ
อธิษฐานเอา
ไปสั่นเลยเหรอ
ไหนจะตัดระฆังยังตรงไหนลูก
ไปเคาะ ไปเคาะจะว่าไปสั่น อยู่แต่ข้างบนเหรอ
ถ้าพูดตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ ฮะ
100 เยนอ่ะ
เออ
ใช่
เดี๋ยวกันสิ
100 เยน
ไหน
100 เยนเนี่ยเขาสั่นในนั้นน้ำ
โอ้ยร้อยเย็นนี่หลี
100 เยน
อืมสั่นตรงไหน
เอาหยอดตังก่อน
โอ้ยใส่เงินดังเลย
หยอดตัง
อ๋อเอาจับไว้
ใส่ยังไงล่ะ
นี่บอกอะไรนะ
เดี๋ยวทั้งถึงดิ
มันน้ำเป็นฟองอะไรเนี่ย
ดิดิ
เอาใส่ไว้
อ๋อเดี๋ยวฉันจะใส่ให้ดู
อธิษฐานด้วยนะ
อธิษฐานอะไร แมว
คุณน่ะไม่เกี่ยวกับคุณรักเด็กหนุ่มสาวที่มาห่ลายสะพานนี่
ใช
เดี๋ยว
เจ้าจะสังเกตมีแต่หนุ่มเป็นครูเป็นสาวเนาะ
อืม
ต้องหยอด
รักนิรันดร์
เหรียญ
มันดังเลยบ่เนาะ
ใช่
อ่ะกดปุ่มอยู่บ่นี่ เออ เอาเฮ็ดไหนบ่นี่
พอดีเลย
อธิษฐานเลย
โอเค มีไหม
เอาอีกสิ ทำบุญ
เธอเนี่ย
ไหน เอาละ เอาละ
แฮกมีไหม ว่ามีอยู่ดิ มีอยู่ หยอดลง หยอดลงไป ข้างบน ข้างบน เออ ปั๊บ แล้วก็กดสีแดง ยื่นบัตรออกมา ดึงออกมา รอ อธิษฐาน 熱い。あ、すぐ。いいな。